ขี่ขึ้นหิมะเลยขี่ขึ้นหิมะ
มาไปไหน
ขี่ขึ้นไปบนนู้นเลย
มันก็ได้ขี่ไปได้
เออขี่ได้ไหม <laughs> ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเอาเอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้เอา ขึ้นได้ไหมได้
ขี่ไปได้
หมุนหมุนเอาฟิน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปแล้วไปแล้ว ทำไมล่ะ เล่นล่าดิค่ะ
เร็ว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 รถมาแล้ว
โยดีนะ
นะ แอน
แม่ก็ที่คิดไป แม่เมื่อกี้แม่ก็ที่ลองดูไป
เอาอยู่มาอยู่มาอยู่ออกมา
ไปมีก่อน
ไปเลยเก่งมาก ปั่นเร็วไปเลย โอ้อะไรเลยไปเลยไปเลย ไปดูดิ นิโค เฮ้ ไปสิไป ขี่ไปตรงไหนอะ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นมันเย็นแล้วลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วโอ้ยเย็นหลุดเลยเออถุงมือก็ไม่ได้ใส่
ขาขอบอกว่าได้
ขาออกไม่ได้ อืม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 
ได้ เอามาได้เลย
อืมเอาขึ้นมาแล้ว เป็นยังไงบ้างเนี่ยดูดิเจ็บตรงไหน
บอกว่าเจ็บดอก
อืมไม่เจ็บหรอกมาขึ้นขี่ต่อแล้ว
มาเลยเลย
เย็น มาขึ้นขึ้น เออถนนตรงนั้นเป็นหิมะไงเป็นหิมะทั้งหมดไงตรงนั้นน่ะ พอมันสิ้นสุดสิ้นสุดตรงนี้มันสิ้นสุดดินแล้วไงตรงนั้นไม่เป็นแค่หิมะล้วนๆไง
เราเป็นงูนะ
อืม
งูเป็นไงนะ
น้ำมันซึม หรือฟ้าเราถึงไง เด็กน้อยมันซึม อ๋ออยู่ลองตกไปหันเอา
อยู่ฮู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  เดี๋ยวกูไป
มา
อะไรนะ
ปั่นมาเลยปั่นมา เออ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนแล้ว พอแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายกัน
มา มามา
ปอนเดี๋ยวตกลงไปนู่น
ไม่ อยู่เว้ย บอกว่า No, no.
ทำไมมันย้อนแสง
มาแล้ว
มันไปให้
ให้เนื้ออายะให้เนื้อให้เนื้ออายะให้เนื้อ ให้อายะให้เนื้อ ให้อายะให้เนื้อ
ออกเวกเวกออก มาเหรอ แล้วเปิดเอานิโคลลงมา เอาดอกไอ้ รถฟันรถไถนี่โยมันที่ต่ำ โอ้โห
อันโลนั่นนะ
มีโค้งไปอย่างมันมา อ้าว